สาวโพสต์คลิปเผยนิสัยป้าข้างบ้าน เห็นฝนตกก็จะเข้ามาเก็บผ้าให้ บางครั้งก็ทำกับข้าวมาให้กิน เวลาป่วยก็คอยดูแล เหมือนได้แม่อีกหนึ่งคน ผู้ที่ใช้ TikTok รายหนึ่งครับ ได้โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพขณะที่ป้าเพื่อนบ้านได้เดินเข้ามาเก็บเสื้อผ้าที่ตากอยู่ข้างบ้านให้ เพราะเห็นว่าฝนกำลังจะตกลงมา ซึ่งขณะนั้นผู้โพสต์ก็นอนอยู่ในบ้าน แต่ป้าเพื่อนบ้านไม่ยอมปลุกครับ เพราะรู้ว่าผู้โพสต์นั้นทำงานจนกลับบ้านดึก ผู้โพสต์เล่าในคลิปว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไง เพื่อนบ้านที่เหมือนเป็นแม่อีกคนหนึ่งรู้สึกโชคดีมาก นี่คือนิสัยของป้าข้างบ้านเรา ขอบคุณฟ้าที่ลิขิตให้เราได้เจอคนแบบนี้ นอกจากนี้เมื่อไปย้อนดูคลิปที่เจ้าตัวเคยโพสต์ จะเห็นว่าบางครั้งป้าที่เป็นเพื่อนบ้าน ก็จะทำกับข้าวมาให้กิน เวลาป่วยก็จะคอยดูแลทำเอาชาวเน็ตหลายคนถึงกับอิจฉา เข้ามาชื่นชมคุณป้าบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านในฝัน บางรายก็บอกว่าเจอเพื่อนบ้านดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง